สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAMONSEI นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะกลับมาที่ตัว accessory ของผู้ชายนะครับว่าวันนี้เป็นแบรนด์ครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกของแบรนด์ไม่ใช่เป็นแบรนด์นะครับครั้งแรกที่ซื้อในส่วนของแบรนด์ Hermes นะครับคือก่อนหน้านี้คิดว่าเป็นแบรนด์สีส้มที่เข้าถึงยากเนาะก็คือในการ positioning ตัวเขาเองว่าเป็นแบรนด์แบบโคตร luxury อะไรเงี้ย ก็ Hermes Birkin เนาะพอดีก็เป็นของผู้หญิงนะครับก็เลยแบบไม่ได้ติดตามอะไรเท่าไหร่นะครับก็เลยคิดว่า ลองดูในส่วนของไอเทมผู้ชายอะไรที่มันพอที่จะหาได้แล้วก็ จับต้องได้นะครับเป็นไอเทมแรกในการก้าวเข้าสู่วงการ Hermes สำหรับผู้ชายแล้วกันนะ ก็ลองดูในส่วนของ Small Leather Good เองจริงๆแล้วดีไซน์ของ Hermes เนี่ยผมไม่ค่อยได้ถูกจริตกับเขาเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแตะหรือว่า whatever ที่คนเขาแบบ นิยมใช้กันนะในส่วนตัวผมคิดว่าแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับก็คือแบบไม่ใช่สไตล์แหละแต่ว่าไอ้ที่มาโดนน่ะก็จะเป็นส่วนของที่เป็นเข็มขัดที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับคือของ Hermes เนี่ยชิ้นแรกที่ผมใช้จะเป็นในส่วนของ deodorant ทาใต้วงแขนนะครับเป็นที่ดับกลิ่นนั่นแหละเพราะว่าของเขามันไม่ได้มีในส่วนของ แอลกอฮอล์นะแล้วก็ราคามันจับต้องได้มัน 1,600 บาทถ้าเราไม่รวมพวก cosmetic ในส่วนของน้ำหอมหรือว่า deodorant อะไรเงี้ยคิดว่าราคามันก็จับต้องได้แต่ก็คิดว่ามันยังแพงกว่าแบรนด์อื่นๆในที่เป็นคู่แข่งแล้วจะเป็น Dior หรือว่า Chanel อะไรเงี้ยก็ยังค่อนข้างแพงกว่าเพราะ deodorant เขาอยู่ที่มัน 1,600 บาทคือของเขามันก็หอมจริงๆแล้วก็ เขาเรียกอะไรเสื้อไม่เหลืองก็จริงนะแต่ว่า ในส่วนของแพคเกจจิ้งเขาอ่ะนี่พูดถึง deodorant ก่อนนะมันพังง่ายเป็นทุกยี่ห้อเลยตั้งแต่ CK อะไรก็ตามที่เป็นพลาสติกอ่ะฝาพังแตกก่อนทุกทีก็เลยคิดว่า ไม่ได้ไปต่อสำหรับแพคเกจจิ้งอะไรก็ตามที่เป็นพลาสติกในส่วนของ deodorant ก็เลยไม่ได้ใช้ของแบรนด์ Hermes ต่อนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็เลยกลับมาดูว่าเราสามารถที่จะซื้ออะไรเป็นการก้าวเข้าสู่วงการ Hermes นิดหน่อยละกันเพราะคิดว่าก็คงไม่ซื้ออะไรของ Hermes อยู่แล้วนะครับรองเท้าแตะเขาก็บอกว่าลื่นแล้วก็ใส่มามันไม่ค่อยแบบ มันดูเป็นคุณหนูเกินไปอ่ะต้องแบบเดินในที่แห้งๆซึ่งตัวเองเป็นคนสมบุกสมบันคือ ชอบเดินแล้วก็ใช้รถไฟฟ้าแล้วก็เดินเยอะคิดว่าเดินอย่างนั้นอ่ะรองเท้าน่าจะพังเร็วก็เลยไม่ชอบนะครับก็เลยมาดูเข็มขัดนะครับคือจริงก่อนหน้านี้ที่รีวิวไปอ่ะคือผมมีแค่ Bottega ใช่ไหมที่เป็นแบบนั้นนะครับ แต่ปรากฏว่า Bottega ที่ใช้อยู่เนี่ยมันตัวที่เป็นสารเล็กๆอ่ะ ตัว ยาแนวตรงบนขอบมันแตกแบบเป็นเกล็ดจระเข้เลยคือแตกแบบน่าเกลียดมาก คือคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการเก็บที่ผมเก็บไม่ดีด้วยแหละแต่วันนี้ก็เลยจะมาแชร์วิธีการเก็บเข็มขัดละกันว่าเก็บยังไงให้มัน คงสภาพได้ดีที่สุดนะครับก็เอาละไม่เสียเวลานะครับก็จะมาเริ่มเข้าสู่ของเข็มขัด Hermes เลยนะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับ จะบอกวิธีการซื้อก่อนละกันนะว่า คือตามจริงแล้วอ่ะในส่วนของดีไซน์ Hermes เนี่ยหายากจริงๆนะคือผมไม่ได้มีประสบการณ์กับแบรนด์เขาเลยนะเพราะฉะนั้นก้าวแรกที่ไปอ่ะคือผมก็หาจากในเว็บก่อนนะครับเป็นดูว่าจะเอารุ่นไหนเพราะฉะนั้นไปในช็อปจะได้หน้าไม่แตกมาเท่าไหร่นะก็คือไปถึงให้เขาดูในมือถือเลยว่า สีนี้แบบนี้ buckle แบบนี้มีไหมนะซึ่ง SA เขาก็ไปดูให้คือก็ไปที่ช็อปนะครั้งแรกไปที่พารากอนก่อนนะ ปรากฏว่าของแม่ง ขนาดเข็มขัดก็หายากนะ คือโอเค buckle มีสายไม่มี สายสีนี้มีไซส์ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะ specific มากนะในส่วนของเข็มขัด ผมก็ไปดูที่พารากอนแล้วก็ไปดูที่ Embassy เขาบอกว่าในส่วนของ แต่ละช็อปเนี่ยมันเช็ค cross shop กันไม่ได้คือดูที่พารากอนจะให้ดูสต็อกที่ Embassy เขาบอกดูไม่ได้ผมไม่รู้ว่าเป็นกลยุทธ์หรือเปล่าว่า เป็นการแบบปิดกั้นไม่ให้เราแบบไม่ไปอ่ะคือต้องไปเพื่อจะแบบอย่างน้อยมาไม่มีแล้ววะสำหรับคนบางคนนะเอาของอย่างอื่นก็ได้อะไรเงี้ยเขาจะมีชุดน้ำชา มีคราฟมีอะไรเงี้ยเผื่อมันขายได้ผมคิดว่าเขาจะก็เป็นกลยุทธ์แบบนั้นนะไม่เหมือน LV ที่เราสามารถที่จะเช็คได้ทุกช็อปเลยว่าสาขานี้มีไม่มีนะครับสำหรับ Hermes เองนะต้อง direct เข้าไปถามที่ offline store เท่านั้นนะครับก็ค่อนข้างลำบากนะ ซึ่ง SA เขาก็บอกว่าถ้าในส่วนของออฟไลน์หรือว่าหน้าร้านไม่มีเนี่ยให้อยู่สั่งออนไลน์ถ้าในออนไลน์มันมีของนะครับซึ่งพอดีว่าเข็มขัดที่ผมดูอ่ะก็จะเป็นไซส์นี้สีนี้ buckle นี้เนี่ยออนไลน์มันมีมัน available คือสามารถที่จะ add to cart ได้นั่นเองนะครับข้อเสียของการซื้อออฟไลน์ก็คือว่าของการซื้อออนไลน์ก็คือว่า มันไม่สามารถใช้โปรบัตรเครดิตหรือว่าใช้ gift voucher สมมุติซื้อยอดซื้อเท่านี้แล้วไปแลก gift card อะไรเงี้ยมันซื้อไม่ได้นะมันจะได้แค่สะสมพอเฉยๆนะแต่โดยส่วนตัวก็คิดว่า Hermes ก็คือไม่ได้ซื้ออะไรมากกว่านี้อยู่แล้วแล้วก็ช่วงนี้ไม่อยากจะซื้ออะไรเยอะพูดมาทุกคลิปนะว่าอยากไม่ซื้ออะไรเยอะแต่ก็ของมันก็ผุดมาเรื่อยๆทุกทีนะครับ ก็ เลยตัดสินใจซื้อในออนไลน์แล้วกันเพราะคิดว่าก็ขี้เกียจไปเดินตามหาตามในช็อปแล้วแบบมันเสียเวลาเหนื่อยก็เหนื่อยอะไรเงี้ยเสียเวลาแบบด้วยก็เลยอ่ะซื้อในเว็บเลยนะครับ ก็ซื้อปุ๊บกดไปปุ๊บผมซื้อไปวันอาทิตย์ตอนเย็นของได้วันพฤหัสก็รอมัน4วันนะครับก็เลือกช็อปที่จะไปเอาหรือว่าให้เขามาส่งที่บ้านก็ได้ในส่วนตัวแล้วชอบไปเอาที่ช็อปเพราะว่า เวลามีของมันชำรุดเสียหายอะไรจะได้มี SA เป็นคนยืนเป็นพยานให้ได้ว่าของมันมี defect อะไรแบบนี้ดีกว่ามาดูที่บ้านเปิดเจอแล้วก็เสียเวลาก็เลยชอบไปเอาของที่ช็อปนะครับแล้วก็สามารถขอ ของนู่นนี่นั่นอะไรเพิ่มเติมได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับในส่วนของที่ผมได้มานะเป็นเข็มขัด Hermes ทาดาแบบนี้นะ คือจะบอกว่า เป็น first experience ที่ชอบเข็มขัดจริงๆ คือ ทุกคนนะที่ใครกำลังตัดสินใจที่จะซื้อในส่วนของเข็มขัดที่เป็น Hermes นะ ผมว่ามันก้าวคนละ step ไปกับแบรนด์ Bottega เลย คือในความคิดส่วนตัวนะ เพราะว่า คือถ้ามาดูของจริงในเรื่องของ texture ของหนังเอง ในด้านของความละเอียดของตัว โลหะเองอ่ะ มันสุดยอดจริงๆนะ คือแบบ เคยได้ยินแต่ในเว็บอ่ะ แต่พอมาดูของจริงแล้วไม่ว่าจะ texture หนัง ตะเข็บ การยาแนว หรือว่ามุมต่างๆอ่ะ มันสุดยอด มันสวยจริงๆนะ มันดีกว่า Bottega จริงๆอ่ะ ความเห็นส่วนตัวนะ แต่ว่า LV เป็นยังไงไม่เคยรู้เหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยซื้อของเข็มขัด LV นะครับ ก็เลยจะมาพูดถึงในส่วนของ Hermes ก่อนนะ คือผมทำไมถึงเลือกที่เป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าในส่วนของหนึ่งในเรื่องของความคุ้มค่านะครับ ค่าตัวของแบรนด์ของ belt ตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณ 34,900 นะ ค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ามันใช้ได้2ด้านนะครับ ก็จะเป็นสีดำหรือที่เขาเรียกว่าสีนัวแบบนี้ แล้วก็สีน้ำตาลที่เขาเรียกว่าสีโกนะครับ จริงๆมันไม่ได้โกแต่มันเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ แล้วก็ที่เป็นในส่วนของ buckle เป็นแบบนี้เป็นโลหะสีเงินนะครับ ก็ในส่วนของ2อย่างเขาจะ แยกมาจากกันนะครับ เอ๊ะ เมื่อกี้เราพูดถึงอะไรนะ ในส่วนของความละเอียดอะไรสักอย่างนะ แต่ว่าเวลาใช้เข้าจริงอ่ะ มันโคตรชายแล้วก็ทำให้เราคล้ายๆแบบดูมีเสน่ห์นะ คือ ถึงจะใส่มาก็จริงนะ มันดูสะดุดตากว่า ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ LV Bottega หนังของ Hermes เอง หรือว่าตัว Buckle เขาเองอ่ะ มันดูแบบ เป็นที่สะดุดตา คือมองไกลๆแบบแม่งดึงดูดอะอะไรอย่างเงี้ย ผมเลยคิดว่าแบบ ของ Hermes มันดูมีเสน่ห์ดีนะ ในส่วนของเข็มขัดอะไรเงี้ย แต่เลยไม่รู้ว่ามันขึ้นอยู่กับทรงสีหรือว่า buckle หรือเปล่านะ มันจะต่างกันไปหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะ แต่ส่วนตัวเวลามันใช้อ่ะ เวลาเราใส่เราส่องกระจกเนี่ย มันเด่น แล้วก็มันดูแบบ มันดูไม่เหมือน Bottega หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ความเห็นส่วนตัว นี่ยังอยากจะถอยแบรนด์ LV มาเพิ่ม เดี๋ยวจะลองดูว่าถ้าใส่ LV กับ Hermes อะ ความแบบ shiny หรือว่าความแบบดูเด่นอะไรมันเด่นกว่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองดูแต่ว่า Hermes ตอนนี้กินขาดนะครับ จริงมีแค่อันเดียวแหละพูดไม่ได้ <laughs> คืออันนี้นะครับ ก็จะบอกว่าเขาจะมาในส่วนของ2 component ด้วยกันคือสายกับตัว buckle นะครับ ซึ่งเวลาซื้อในเว็บอะ มันต้องซื้อทั้งชุดนะครับ คือต้องซื้อ2อันนะ มันไม่ได้มีขายแยกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าไปซื้อที่หน้าช็อปสามารถแยกซื้อได้ โดย buckle ไม่สามารถซื้อแยกได้นะครับ คือ buckle ต้องซื้อพร้อมกับตัวสาย แต่ว่าจะซื้อสายอย่างเดียวได้ คือถ้าซื้อ buckle เนี่ยต้องซื้อพร้อมเซ็ต แต่ถ้าซื้อสายอ่ะ อยากจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินสีขาว ซื้อเฉพาะสายได้นะครับ โดยค่าตัวที่ผมบอกไป 34,900 นะครับ มันจะ separate เป็นในส่วนของสายที่เป็น strap หนังนะครับ อยู่ที่ 19,950 บาทครับ อันนี้อัปเดตราคาวันที่ทำคลิปก็คือปี 2023 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับ สายเนี่ยตีกลมๆ 20,000 นะครับ 20,000 เนี่ยถ้าซื้อของ LV นะ น่าจะได้เกือบทุกเซตแล้วนะครับ แล้วก็ตัว buckle เนี่ยโคตรแพงเลย 14,950 ตีซะ 15,000 เพราะฉะนั้น2บวก 20,000 บวก 15,000 ก็ 35,000 นะครับ ของแบรนด์ Hermes นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นราคาที่รู้ว่ามัน step ไปอีกระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าเราเทียบกับคู่แข่งก็จะเป็น LV นะครับ ในส่วนของพูดเลยไว้ปะเนี่ย ในส่วนของ material ที่เป็นหนังนะ เป็นแบบเดียวกันเลย 2 สี 2 ด้านอะไรเงี้ยใช้ได้ 2 ด้าน แล้วก็มี buckle LV แบบนี้นะครับ น่าจะค่าตัวอยู่ที่ 24,800 นะครับ ถูกกว่าประมาณ 10,000เลย ถ้าเป็นของแบรนด์ LV นะ แต่ส่วนตัวแล้วคิดว่า LV มันดูโลโก้จ๋าไปนิดนึง เพราะว่ามันเขียนว่า LV แบบนี้นะครับ ก็เลยคิดว่ามันดูแบบ มันดูแบบ โดดเด่นไปนะ อย่างที่บอกไปผมไม่ชอบแบบโลโก้ เยอะๆจ๋าๆอะไรแบบนั้นนะ แต่ที่บอกว่าอยากลองของ LV เพราะว่ามันมีบางรุ่นที่มันเป็นในส่วนของ หัวที่เป็นสี matte สีดำอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะดูแบบไม่ได้เด่นมากนะถ้าเราซื้อแบบสายหนังสีดำอะไรเงี้ยก็เลยว่าจะซื้อมาลองดูนะ แต่ของ Hermes ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น buckle แบบเนี้ย ผมคิดว่ามันดูคล้ายๆแบบเป็นคล้ายๆแบบไม่ได้ดูเป็นตัว H มากเกินไป มันก็จะดูเหมือนแบบตัว คล้ายๆ buckle ปกติของเข็มขัดอะไรเงี้ยที่เป็นเหล็กเส้นๆอะไรเงี้ย มันก็จะดูแบบไม่ได้เด่นสะดุดตามากนัก แต่ถ้าคนในวงการก็จะรู้ว่าแบบเป็นตัว H เป็นของ Hermes อะไรเงี้ยนะครับ ไอ้ที่เป็น chunky แบบตัว H ใหญ่ๆนั้นน่ะ ราคาแพงกว่าด้วยนะ แต่ผมคิดรู้สึกว่ามันดูแบบเทอะทะเกินไป แล้วก็ดูแบบไม่ค่อยคล่องตัว ไม่ค่อยดู slim อะไรมากนะ แต่แบบนั้นก็จะเป็นที่นิยมมากกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ในส่วนของสายอันนี้นะครับเป็นสาย 90 นะครับ ความยาว 90 เซนนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนเอวประมาณ 32 30 30 31 32 แบบผมอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเหมาะกับสาย 90 แบบที่เลือกไปนะครับ ก็คือวิธีการเลือกสิ่งของสายนะครับ ก็เหมือนกับ Bottega เลยนะ อย่างที่บอกไปว่า เวอร์จากว่านะครับ buckle นะ เวลาใส่แล้วนะครับ เวลาเรากัดแล้ว มันควรที่จะอยู่รูกลางคือเหมาะสมที่สุดนะครับ ก็ในส่วนของเข็มขัดเขานะ จะเจาะมาให้ทั้งหมด 3 รูด้วยกันนะครับ ตรงนี้แล้วก็เรามาดู detail ก่อนเนาะ ด้านนี้นะ มันก็จะเขียนว่า Hermes แบบนี้นะ แล้วก็อันนี้ไม่รู้อะไร น่าจะเป็นโค้ดมั้งโค้ดของ material เราอะไรเงี้ย แล้วก็ปั๊ม Hermes Paris ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Made in France เขียนไปเป็นบางๆแบบนี้นะครับ ก็ตลอดทั้งแนวเป็นแบบนี้ยาวไปนะ ถ้าเราดูแบบส่วนของ texture หนังเนี่ย อันนี้จริงๆแล้ว material ถ้าเราสัมผัสเนี่ยมันจะเป็นหนังแบบสักๆ ไม่ได้เป็นหนังนิ่มๆ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงกันเปล่านะ มันจะเป็นหนังสักๆอะไรอย่างนี้นะ แล้วอันนี้เจาะรูไว้สำหรับใส่ buckle นะครับ ด้านหน้าครับ ถ้าเลือกเป็นสีโกก็จะเป็น ตะเข็บสีขาวทีๆแบบนี้นะ ถ้าสำหรับใครที่เลือกสีอื่นมันก็จะเป็นวิธีการต่างกันนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ reversible คือสามารถได้ใช้ได้2ด้านนะครับ ก็จะเป็นสีเขาเรียกว่าสีนัว เป็นดำแล้วก็หนังแบบ หนังวัวเงาๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้นะ ไปจนจบ อันนี้คือเพิ่งได้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาทำรีวิวนะครับ จะเห็นว่ามันอาจจะค่อนข้างที่จะ ยังสะอาดอยู่นะ ไม่ค่อยเป็นรอยเท่าไหร่ อ๋อรู้แล้วนี้มันจะเขียนว่าไซส์90อะไรเงี้ยนะ ถ้าเกิดเราซื้อไซส์90ถ้า100ก็น่าจะเป็น100อะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ วิธีการประกอบนะ คือส่วนตัวคิดว่าถ้าเราเลือกเข็มขัด หรือว่าซื้อเข็มขัดที่มันเป็น2 component อย่างเงี้ยไม่ใช่แบบ Bottega ที่เป็นแบบ belt เข็มขัดดึงมาแล้วกลัดอย่างเงี้ย คือแบบนั้นนะผมว่าข้อเสียคือไอ้หนังเวลาที่เราดึงแล้วก็กลัดเนี่ย มันจะทำให้เรามันเป็นรอยยับใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมขอไปเอา Bottega มาให้ดูก่อน นี่ ข้อเสียของหนังตรงเนี้ย ถ้าเกิดเนี่ย เวลาเราต้องกลัดไอ้พวกเข็มขัดรูตรงเนี้ยใช่ไหม มันจะทำให้หนังบริเวณที่เราใช้เยอะๆอ่ะ <coughs> ตำแหน่งอะครับ หนังมันย่นหนังมันแบบไม่สวยหนังมันเสียอะไรเงี้ย อันนี้คือข้อเสียนะ ส่วนตัวแล้วนะครับ แต่ข้อดีของเขาคิดว่ามันไม่ต้องมาแยกเป็น2 component ไม่ต้องกลัวหายอะไรเงี้ย เพราะมันยึดติด ด้วยกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของแบบนี้บางทีเราก็ต้องกลัวว่าตัวนี้ มันหลุดหรือมันหาย เพราะมันค่อนข้างที่จะหล่นง่ายด้วยแหละ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ข้อดีคือหนังตรงนี้มันไม่ได้เป็นรอยเวลาเราแบบดึงมาคาดอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นหนังเนี้ยจะเห็นว่าไอ้ที่เยินก็มีแค่รูตรงเนี้ยที่เราใช้บ่อยๆ แต่ว่าไอ้หนังตรงเนี้ยไม่ต้องพับอะไรนะใช้วิธีการใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาสีน้ำตาลนะ วันนี้ใช้สีน้ำตาลนะครับ เราก็ใส่ตัว buckle เนี่ย เข้าไปนะครับ มันจะเป็น ช่องเสียบตรงเนี้ย เสียบเข้าไปก่อน เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาไอ้จุดตรงเนี้ย มากลัดไว้นะครับ ก็จะอยู่ตัวแหละ เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีการใส่เราก็ใส่เหมือนเข็มขัดปกติได้เลย วิธีเรากลัดนะครับ ก็ เลื่อนข้างล่างมาอะไรเงี้ย ก็คือสอดเข้าไปในช่อง อันนี้จะไม่เห็นเท่าไหร่ แต่ว่าลองที่ช็อปได้ ก็คือเลื่อนเราก็พยายามกลัดให้อยู่ ช่องตรงกลางนะครับ ที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามันควรจะอยู่ตรงกลาง ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเข็มขัด ใส่แหละ อันนี้ใส่ อันนี้ด้านโกออกมาก่อนนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็คือด้านหลัง กลัวคลิปนานหวังว่าคงจะไม่เบื่อนะครับ เพราะว่าจริงแล้วนี่ก็กลัวพูดเร็วไปด้วย เมื่อกี้ก็เผลอพูดเร็วไป รู้สึกว่าไม่รู้จะตามกันทันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลองทำใส่ช่องสีดำให้ดูนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็คือว่าแค่เอา buckle สีน้ำตาล สลับมาแค่นั้นเอง ก็เอาสีดำออกนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้แค่นี้เอง ก็สีดำจะอยู่ข้างนอกแหละ อันนี้ก็ ในความเห็นส่วนตัวนะคือสีดำมันก็เวลาเราใส่ กางเกงสีเข้มๆมันก็ดูเข้ากันดีไม่เด่นเกินมากไปแล้วก็แล้วแต่สไตล์การแต่งตัวของแต่ละคนแหละว่าแบบ อยากโชว์เข็มขัดหรือว่าไม่อยากโชว์อะไรเงี้ยถ้าอยากโชว์ก็เลือกที่มันสีตัดกันพอดีว่ามาได้ทั้งสีอ่อนสีเข้มกับเข็มขัดนี้มันก็เลยดูแบบ มันใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายนะ เพราะฉะนั้นจริงเนี่ยอย่างที่บอกไปผมก็อยากถอยของ LV แต่ว่า LV เนี่ยด้วยความที่มันเป็นโลโก้ตัว LV มากนักก็เลยแบบไม่เลือกเป็นโลหะแบบตัว Hermes ละ อ่ะ อันนี้ ก็เป็นสีดำนะครับก็จะเห็นลุคอันนี้อาจจะดูแบบ ขรึมขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้สีดำ คือถ้าทุกคนเห็นอย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะแบบไม่ค่อยโชว์มากเท่าไหร่ว่าแบบมันเป็นตัว H หรือเป็น Hermes อะนะก็จะเป็นเพราะว่ารุ่นนี้มันอาจจะแบบไม่ได้รับความนิยมบ้างเท่ากับรุ่นที่เป็นชังกี้อะไรเงี้ยแบบตัวหนาๆอะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบ เนียนๆธรรมดาอะไรเงี้ยแบบไม่ได้ดูเน้นโลโก้เน้นแบรนด์มากเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ มาต่อกันที่การดูแลรักษานะคือตามจริงแล้วจะบอกว่า ในส่วนของหนังที่เขาเรียกว่านัวหรือสีดำเนี่ยนิ่มๆเนี่ยมันเป็นรอยง่ายกว่าที่เป็นสีน้ำตาลนะอันนี้คือแบบ หนังเนี้ยมันดูสักๆฉะนั้นเล็บหรือว่าอะไรขูดขีดอะครับ มันไม่ค่อยเป็นรอยหรอกแต่ถ้าสีดำอะตรงเนี้ยเป็นรอยง่ายนะคือวันก่อนอะเล็บไปข่วนแล้วแบบปรากฏว่าหนังมันเสียไปเลยนะหนังมันแบบเป็นสะกิดไปอะ คือใจแป้วอีกแล้วนะฮะก็แต่ว่า ต้อง ทำใจนะคือผมยึดคติว่าอย่าเป็นทาส ของมันเราต้องเป็นนายมันเราซื้อมันเราต้องเป็นนายมันอย่าให้มันเป็นนายเราเพราะถ้ามันเป็นนายเราเนี่ยเราจะเครียดแล้วเราก็จะแบบ ไม่ไหวอะต้องแบบ surrender ต่อมันแบบยอมจำนนเอ้ยมัน พังแล้วมันแบบไม่ดีแล้วมันแย่นะอย่าเป็นตกเป็น ทาสมันนะต้องคิดอย่างนี้นะไม่ว่าของที่จะซื้อมาแพงเท่าไหร่นะอย่าตกเป็นทาสของของนะครับคือถ้ามันเป็นรอยก็ช่างมันถือว่าเป็นของใช้นะ แต่ว่าเราก็ต้องหาวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขให้ได้มันดีนะคือพยายามให้ดีที่สุดก่อนแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นรอยอะไรขึ้นแล้วนะครับก็พยายามมารักษาโดยลองมาขัดดูใช้น้ำยาขัดหนังลองขัดรอยดูเอาให้เต็มที่อ่ะแต่ก็อย่าไปแบบ มุ่งมั่นกับมันมากนักอะไรเงี้ยถ้ามันได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับมันเป็นรอยนิดหน่อยก็ช่างมันนะเราก็ถือว่าสุขภาพเราเอาดีไว้ก่อนนะอย่าไปเครียดอะไรกับมันนะครับแต่ก็แค่จะบอกว่าด้านสีดำมันเป็นรอยง่ายกว่าด้านสีน้ำตาลนั่นเองนะครับก็ ประมาณนี้นะก็เป็นเคล็ดลับสำหรับคนที่ดูเลือกซื้อแล้วกันนะครับ เราวิธีการเก็บนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วไอ้ที่ตัว Bottega ของผมอะที่มันพังไปเยอะๆเพราะว่าผมมาเก็บไม่ดี ในส่วนของวิธีการเก็บนะครับเขาบอกว่าเข็มขัดเนี่ยไม่ควรที่จะม้วนเก็บแบบนี้หรือว่าใส่ไว้กับกางเกงนะครับเพราะกางเกงมันก็จะเป็นตัวทรงแบบตัว U อะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็จะแบบโค้งงอแล้วก็ไม่ให้ม้วนเก็บซึ่งที่ผ่านมาผมม้วนใส่ถุงผ้าอย่างดีนะคิดว่ามันเก็บดีแล้วปรากฏว่ามาเลยทำให้พวกตะเข็บพวกเนี้ยไม่ใช่พวกยาแนวพวกข้างบนนะครับมันแตกแล้วก็เป็นเกล็ดนะครับ Bottega เนี้ยยังดีที่ไม่เป็นเท่าไหร่นะ แต่ก็เป็นไปนิดนึงนะครับแต่ว่าไอ้ตัวที่ผมใช้สารเล็กๆที่บอกอ่ะอันนั้นน่ะหนักจริงคืออากาศร้อนด้วยนะเวลาเก็บมันหนังอาจจะกรอบฉะนั้นวิธีเก็บที่ที่สุดก็คือให้มันเหยียดตรงเหมือนเวลาที่เราไปซื้อที่ช็อปอ่ะเขาก็คือจะแขวนเอาไว้แบบนี้นะครับก็คือพยายามแขวนให้มันตรงนั่นเองนะ วิธีการเก็บก็คือว่า ผมก็ใช้ในส่วนของที่เป็น reuse ของ Birkenstock เวลาซื้อรองเท้าอะครับ พอดีเลยมันมาเป็น2แง่งเงี้ยแล้วก็ใส่เข็มขัดได้2อันนะครับของ Hermes อะมันไม่ยากหรอกแค่เอาตัว buckle อะเสียบเข้าไปข้างหลังอะไรเงี้ยนะฮะ ประมาณนี้ คือจริงแล้ว เสียบเข้าไปจนสุดอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเสียบเปล่าๆมันก็จะแบบเอียงนิดนึงผมก็เลยโรคจิตไปเจาะรูตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้มันตรงก็คือเอาตัว buckle อ่ะจิ้มเข้าไปข้างใต้อย่างเงี้ยฉะนั้นเวลาเก็บมันก็จะตรงๆ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเก็บเข็มขัดนะครับในส่วนของ อีกที่เป็นแบบ buckle แบบไม่ใช่ตัวแบรนด์ว่าจะเป็น ไอ้เข็มขัดธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อันนี้ก็จริงแล้วถ้าคล้องไปเฉยก็ได้แต่ว่าแค่คล้องไปแล้วมันไม่สวยมันเบี้ยวเบี้ยวมันดูไม่สวยผมก็เลย งอตัวไอ้นี่มา step หนึ่งเพื่อให้มันเกี่ยวได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะดูตรงๆสวยๆเหมือนกันนะครับสำหรับแบรนด์ LV แล้วมันก็เป็น buckle แบบเดียวกันวิธีการเก็บก็ไม่ต่างกันนะครับก็ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นการ reuse ในส่วนของ โดยไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อไอ้ที่ hanger อะไรแบบนี้พวก belt hanger เลยนะครับอันนี้ก็ค่าใช้จ่ายก็ใช้ของเก่าแต่ถ้าเกิดใครทิ้งแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อ Birkenstock มาเพื่อที่จะแบบเอาไอ้ตัวนี้มาแขวนเข็มขัดนะไม่ต้องนะครับเสียตังค์อีก 2-3 พันนะครับพูดเล่นใครจะไปทำนั้นเอ๊ะแต่ก็ไม่แน่เนาะอะไรเงี้ย โอเคเอาเป็นว่าวันนี้ก็จะฝากการรีวิวเอาไว้ประมาณเท่านี้นะครับ แต่ลืมบอกไปว่าตอนซื้อนะมันมาแบบไหนคืออยากทำ unbox แต่ว่าตัวเองก็มาใช้แล้วนะ ก็เวลาซื้อมานะครับก็จะให้พร้อมถุงส้มแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นกล่องนะก็ถือว่าเป็นกล่องแรกเลยกล่องสีส้มเลยนะครับ ก็จะเป็นกล่องใส่เข็มขัดแบบนี้นะครับ ก็ กล่องมันดีกว่าหลุยอีก ข้างในก็จะเป็นใส่กระดาษห่อแบบนี้นะครับแล้วก็ มาพร้อมถุงผ้านะเขาก็จะแยกกันนะครับว่าอันนี้ใส่ buckle มาอันนี้ใส่ตัว strap ตัวในส่วนของเข็มขัดมานะครับแล้วก็ จะมีสติกเกอร์ติดเอาไว้ตรง material ต่างๆให้ดูว่าแบบมันยังไม่เคยแกะอะไรเงี้ยอันนี้แกะแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จริงเขาก็จะมาพร้อมกับการคาดโบมาด้วยนะ ซึ่งผมพยายามไม่แกะโบนะ ก็ล่นๆเอาจนกระทั่งมันหลุดออกมานะครับ แล้วก็มาพร้อมใบเสร็จนะครับ จริงๆแล้วในส่วนของซองเขาไม่ได้สวยอะไรอะคล้ายๆกับกระดาษแบบเอามาวาดรูปอะไรเงี้ยนะฮะ ก็จะเป็นแค่แบบนี้อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นซอง ด้านในก็เป็นใบเสร็จแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ คือตอนซื้ออ่ะผมก็เป็นคนที่กลัวนะครับว่าแบบไม่อยากถือถุงโซ่มาจากช็อป อันนี้โรคจิตนะ ก็เลยขอถุงขาวเขา ซึ่งเขาก็มีถุงหิ้วสีขาวไว้ให้สำหรับคนที่ไม่อยากจะโชว์แบรนด์นะครับ ก็ดีนะ เพราะว่าผมขึ้นรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้ขับรถรถติดมาก ก็เลยใช้พี่ขึ้นรถไฟฟ้าเอานะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเพิ่มความ secure นะ ไม่อยากให้เขารู้นะว่าเราซื้อแบรนด์อะไรเงี้ย ก็ขอถุงเขาได้นะ รู้สึกว่าหลุยจะไม่มีแบบนี้นะครับ แต่ว่า Hermes จะมีนะ ก็คือขอถุงขาวเขาเพื่อที่จะใส่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านนอกกล่องก็จะเขียนว่าเป็นสายขนาด 38 มิลนะ ลืมบอกไปเลยความกว้าง 38 มิลนะครับ ก็คือความหนาของมันนะ แล้วก็เป็นแบบนี้สีนัวโกอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็วันนี้ก็จะจบการรีวิวตัวเข็มขัด Hermes ไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ ก็สำหรับ ใครที่กำลังเลือกดูนะ ก็ลองไปลองดูได้ที่ช็อปนะครับ แต่ว่าที่ช็อปก็มีไม่ครบทุกสีทุกไซส์หรอก เรา สามารถที่จะดูในส่วนของหน้าเว็บได้ก่อนนะ แล้วก็ รู้สึกว่า Hermes จะเป็นแบรนด์เดียวมั้งที่ มันมีให้เลือกระหว่างสายจะแบบไหน buckle แบบไหนนะ สามารถที่จะมา match กันได้ แต่ก่อนแบรนด์ LV ก็มี แต่ว่าหลังๆอ่ะไม่มีละ เลยเป็นข้อจำกัดยากค่อนข้างเยอะว่าจะเอาหนังแบบนี้ buckle แบบนี้นะครับ แต่ก่อนมันจะมีให้เราpersonalize เองใน LV จริงๆไม่น่าเลย เดี๋ยวนี้มันไปกำหนดอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้ เลยกลายทำให้แบบ ไม่ค่อย enjoy ที่จะซื้อเข็มขัดเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงแต่เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมานะครับ สวัสดีครับ